ในฤดูกาลที่ 3 ครับ เป้าหมายของเราเนี่ยคือการคว้าแชมป์ไม่ว่าจะถ้วย premier league หรือจะถ้วย champion ลีกเรามีสิ่งที่ต้องแก้ไขได้ก็ ว่าไงแซม
บอสครับ ผมอยากขอย้ายทีมครับ ไปทีมที่ใหญ่กว่า
โอเค เดี๋ยวผมจะพิจารณาให้ดู
ผมอยากย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้นครับ ผมอยากมีเวลาลงเล่นมากกว่านี้ ผมไม่อยากเป็นสำรองครับ ผมอยากไปท้าทายกับทีมอื่น
ก่อนจะไปรับชม เตรียมของกินไว้ให้พร้อม และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับคริสตศักราช 1904 ครับ ได้มีการก่อตั้งสโมสรฟุตบอล โดยใช้ชื่อว่าลีดซิตี้ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อทีมเป็น leeds united ในคริสตศักราช 1919 และเข้าสู่ลีกอาชีพในคริสตศักราช 1920 ลีดนับว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยครับในช่วงทศวรรษที่ 70 โดยในช่วงของดอนเลวีลีดคว้าแชมป์เป็นกอบเป็นกำซึ่งเคยก้าวถึงแชมป์ยูโรเปียนคัพและลีดเป็นทีมสุดท้ายในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ในฤดูกาล 1991-92 ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น premier league ถ้านับย้อนกลับไปเนี่ยนั่นก็คือ 33 ปีแห่งการรอคอยที่พวกเขาไม่เคยได้แชมป์อีกเลยแต่ในตอนนี้ครับมันกำลังจะสิ้นสุดลง2ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเราเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น premier league ได้สำเร็จและจบด้วยการคว้าตั๋วเข้ามาเล่น uefa champions league ผมทำการบ้านอย่างหนักเลยครับในการแก้ปัญหาเรื่องการจบสกอร์ของทีมผมเริ่มมองเห็นว่าแบ็คของเราเนี่ยเล่นเกมบุกได้ดีมากและมีโอกาสครอสเข้าทำได้บ่อยแต่ประสิทธิภาพตัวจบสกอร์เนี่ยมันยังไม่คมพอครับและถ้าพูดถึงลูกครอสเข้ามาผมต้องการกองหน้าสักคนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมีทั้งความไวและความแข็งแกร่งหาพื้นที่ว่างได้ดีจบสกอร์แบบตุ้มเดียวหายผมเฟ้นหาเพชรเม็ดงามนี้อย่างหนักเลยครับจนได้พบกับเอ็มมานูเอล เอเซ่ เอมเมกา
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
กองหน้าชาวดัตช์วัย 23 ปีเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรสตาร์บวกในลีกเอิงของฝรั่งเศสด้วยความไวความคล่องตัวความแข็งแกร่งการหาช่องการยิงประตูและลูกโหม่งนี่คือกองหน้าที่ตรงตามสเปคที่เราหาทุกอย่างผมไม่รอช้าครับล่าลายเซ็นมาด้วยราคา 30 ล้านเราได้ปีศาจจอมถล่มประตูเข้ามาสู่ทีมครับคนที่ 2 กองกลางสารพัดประโยชน์คนที่คอยคุมจังหวะเกมบัญชาเกมผมตัดสินใจจ่ายเงินก้อนโตมากกว่าที่เคยจ่ายถึง 42 ล้านในการเซ็นโจอี้เฟียมันเข้าทีม กองกลางมากประสบการณ์วัย 27 ชาวดัตช์ที่ได้ตั้งแต่กลางรับไปจนถึงกลางรุกยิ่งเราเพิ่งได้กองหน้าชาวดัตช์มาใหม่แล้วเนี่ยการได้กองกลางบ้านเดียวกันมาอีกคนเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลยครับ คนที่ 3 นิคลัส เฮเดล ผู้รักษาประตูวัย 25 ปีจากลาพิดเวียนนาปีที่แล้วเนี่ยเราเสียเมดิเย่ไปตอนกลางซีซั่นใช่ไหมครับและเราใช้เอิร์นส์ประตูวัย 21 เนี่ยมาจนจบผมคิดว่าด้วยอายุและประสบการณ์เนี่ยเขาอาจจะแบกความกดดันไว้ไม่ไหวบวกกับถ้าเราเซ็นมือหนึ่งเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีประตูไว้ใจได้ถึง 2 คนทันทีเพราะอย่าลืมนะครับเอิร์นส์เนี่ยอายุ 21 เท่านั้นเขายังเป็นดาวรุ่งไม่มีปัญหาเรื่องงองแงอยากเป็นตัวจริงให้เราลำบากใจด้วยผมเลยเซ็นนิคลัสเข้ามาด้วยค่าตัว 17 ล้าน และ backup กองกลางอย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้กองกลางวัย 23 ปีครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูแล้วเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ แต่เขามีทั้งเทคนิคและ vision ครับ ผมจ่ายค่าเซ็นสัญญาครับมาถูกมากแค่ 7.5 ล้านเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นของดีของเหลือจากทีมใหญ่ที่แบบว่าโคตรดีเลย เราใช้งบในการเสริมทีมไปทั้งหมด 96.5 ล้านครับ ตามเป้าหมายในคลิปแรกเลยครับ คือนอกจากจะคุมทีมแล้วเนี่ย เราจะบริหารการเงินให้ทีมใหม่ด้วย เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเรื่องการเงินในอดีตของลีดส์ก่อนเริ่มลีกครับ เรามาสรุปแผนและทีมของเราในปีนี้แบบนี้ครับ ผมจะใช้แผนเดิมคือแผน 4-3-3 และเพิ่มขึ้นมาอย่าง 4-2-2-2 กับ 4-3-3 ที่บุกแบบ overload จริงๆเนี่ยแผนนี้ผมเรียกว่า 4-1-5 ก็ยังได้อะคือมันบุกทั้งทีมเลยทุกคน ส่วนพวกแผนการเล่นเนี่ยผมโหลดมานะครับจาก FM Scout แล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับแผนเรา ส่วนว่าผมปรับอะไรบ้างแทคติกผมใช้ยังไง เวลาเจอทีมใหญ่เล่นแบบไหน เวลาเจอทีมเล็กผมปรับแบบไหน อันนี้เนี่ยผมขอยกไปเป็นคลิปหน้านะครับ เราจะยกเป็นแบบว่าคลิปพิเศษแล้วกันเนาะ ทีมพร้อมแล้ว แผนพร้อมแล้ว เราข้าม pre-season นะครับ แล้วก็ไปลุยแมตช์แรกของฤดูกาลนี้กัน กับการเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่า ก่อนจะไปรับชม คืองี้ครับทุกคน เพื่อนๆทุกคนลืมกด sub กันหรือเปล่า เรามา subscribe กันเถอะครับ ขอบคุณครับ เปิดมาได้ 12 นาทีครับ เรานำไวเลยจากรูปแบบการบุกของเราที่ซ้อมมาโดยตลอดครับ และเป็นเอ็นกาเคครับ cross ไปเสาสองให้คอฟมันขึ้นโหม่งเข้าไป ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเอ็มเมกาครับ ให้ลงไปปรับตัวในช่วงท้ายเกม แต่ใครจะไปคิดนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเบิกสกอร์แรกของเขาได้เลยใน premier league ตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นและไม่กี่นาทีด้วยทุกคน จากการโหม่งเข้าไปหมดความกดดันเลยครับในฐานะกองหน้าใหม่ที่เซ็นเข้ามา และแมตต์ต่อมาครับชนะอิปสวิชทาวน์ไป2-0ก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปถึง 4-0 ครับการมาของเฟียร์มันเนี่ยทำให้จังหวะของเกมของเราเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยครับ เขาคุมเกมได้อย่างดีเลย โดยเกมนี้เนี่ยเฟียร์มันก็ยิงประตูแรกได้แล้วด้วย รวมถึงยอนโต ส่วนคอฟมันเนี่ยก็ระเบิดฟอร์มเช่นเดียวกัน ก็จะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 ครับ ขึ้นโขกแต่ละลูกนี่บอกเลยว่าอันตรายจริงๆ และก็พ่ายไบรตันในแมตช์แรกของ UCL ไป 1-2 และเสมอเจ้าป่า Nottingham Forest 1-1 เอ้าสะดุดซะงั้น ก่อนที่ถ้วยคาราบาวครับจะจัดชุดเด็กอีกชุดหนึ่งนะครับลงไปล่าชัยชนะเหนือฟูแล่ม 3-1 จากการซัดด้วยซ้ายของเกลฮาร์ด และ 2 หนุ่มแซมเพอร์กินกับอามาโดชาโช นี่เป็น 2 คนที่เป็นตัวความหวังเลยครับกับทีมรองของเรา และดราม่าเกมกับนิวคาสเซิลครับที่เกือบจบลงด้วยผลเสมอครับผัดกันยิงไปคนละ 2 ลูก บอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยกองกลางเนี่ยสู้กันจริงๆครับดูจังหวะยกของเอ็มพาดูลูกนี้ครับโหสุดจริงๆแต่โตนาลี่ลูกนี้ก็โอ้โหไม่แพ้กันเลย แต่ในนาทีที่ 94 ครับการต่อบอลที่ยอดเยี่ยมครับระหว่างเอเมกาและเฟียมันหลุดเข้าไปยิงจบลงด้วยสกอร์ 3-2 แบบสุดมันและชัยชนะแรกใน champion ลีกครับก็มาถึงครับกับการชนะอักซ์มา 1-3 แต่ก็ต้องเสียตัวผู้เล่นนะครับอย่างเอ็นกาเคียและคอมมันไปร่วม 1 เดือน และเกมนี้นะครับแม็กอาร์ตี้ยิงได้ด้วย นี่คือหนึ่งคนเลยครับที่กำลังเป็นกำลังเสริมได้ดีเลยในฤดูกาลนี้ ในเกมถัดมาครับเอเมกาเนี่ยกด 2 ประตูในเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซไป 4-1 และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือลูกลักไก่ครับของเฟอร์โปคล้ายๆกับลูกของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยก่อนชนะเวสต์แฮม 3-1 ในเกมนี้เนี่ยควอนซ่าทำประตูแรกในเสื้อของลีดได้แล้วรวมถึงเจ้าหนูไพลี่ด้วยครับ ก่อนเสมอไลป์ซิกไปด้วยสกอร์ 2-2 ในเกม champion ลีกซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องก่อกลุ่ม 24 ทีมแรกให้ได้นะครับสถานการณ์ของเราเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักเลยครับก่อนลุยกับเชลซีแบบโคตรเดือดครับที่เสมอกันไป 3-3 เกมที่ผัดกันยิงไปมาแบบคุ้มค่าตั๋วคนดูสุดๆ โดยเกมนี้ครับผู้เล่นเก่าของเราครับอย่างเมลิเย่เนี่ยจ่ายบอลพลาดให้ยอนโต้หลุดเข้าไปยิงตีเสมอในช่วงท้ายเกม ขอบคุณนะที่แอสซิสต์ให้กันและตามมาด้วยชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ในถ้วยคาราบาวครับและเดือนสุดโหดก็มาถึงครับ ที่เราต้องเจอกับแมนซิเฟเนยูด liverpool สเปอร์มาร์เซย์และไบรตันในเดือนเดียวกัน เริ่มที่เกมกับแมนซิตี้ครับเอเมก้าเนี่ยแสดงให้เห็นทั้งลีกเลยครับว่าเขาคือนักล่าประตูตัวจริงครับกับการทำ2ประตูในเกมที่เจอกับแมนซิตี้และเราชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 นี่เป็นครั้งแรกในการคุมทีมของผมเลยนะครับที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เกมต่อมาเนี่ยแม้ว่าจะแพ้เฟเนยูดไป 1-2 แต่เกมนี้เนี่ยเอเมก้าก็ทำประตูได้อีกแล้วและอีกหนึ่งเกมครับที่ไปเยือนกันที่แอนฟิลด์เราสามารถคว้า1แต้มกลับมาได้ครับด้วยการเสมอ liverpool 2-2 จากเอเมก้าอีกแล้วทั้ง2ลูก และเกมต่อมาครับเสมอสเปอร์ไป 2-2 เอเมก้าก็ทำประตูอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหร้อนแรงจริงครับคนนี้ต่อมาด้วยครับเกม champion ลีกในเกมไปเยือนมาร์เซย์ชนะด้วยสกอร์ 2-4 ตอนนี้เท่ากับว่าเอเมก้าเนี่ยยิงไป 5 นัดติดต่อกันนะครับและปิดท้ายเดือนนี้ครับด้วยการชนะไบรตัน 2-1 จากศูนย์หน้าตัวเก่าแพทริกแบมฟอร์ดและชนะต่อเนื่องกับเกมที่เจอฟูลแลมด้วยสกอร์ 4-0 และเหมือนว่าเอเมก้าเนี่ยจะชอบยิงทีมใหญ่มากครับเพราะในศึกแห่งกุหลาบกับเกมที่เจอ manchester united เขากดไป2ประตูอีกแล้วและทุกคนดูลูกนี้ครับลูก2เนี่ย สอดขึ้นมาโขกโคตรสวยทั้งคนเปิดและคนยิงจบเกมชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 และเปิดบ้านกับการมาเยือน PSV ครับในเกม champion ลีกชนะไป 3-2 ชนะเอเวอร์ตันและนอริชไป 2-0 และ 3-1 ก่อนจะเสมออาร์เซนอลไป 0-0 ชนะบอร์นมัธ 2-1 เสมอเลสเตอร์ 2-2 และแน่นอนว่าทั้ง2เกมมีรายชื่อของเอเมกาเป็นผู้ทำประตูด้วย เอาล่ะทุกคนเรามาพักหายใจกันบ้างดีกว่า ตลาดหน้าหนาวเนี่ยผมตัดสินใจขายล็อกโก้นะครับด้วยราคาถึง38ล้านถ้าถามว่าทำไมเหตุผลทำไมผมถึงขายเนี่ยหนึ่งคือล็อกโก้เนี่ยยังไม่ค่อยเข้ากับระบบทีมเท่าไหร่ครับเขาปรับตัวค่อนข้างช้าและข้อเสนอที่ยื่นซื้อมาเนี่ยเราได้กำไรด้วยครับผมก็เลยตัดสินใจขายและขายโบโก้ครับ 19.25 ล้านออกไปครับตัวนี้ก็ทำกำไรเลยเพราะไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับแล้วโบโก้เนี่ยเขาอยากจะมีเวลาลงเล่นเนาะผมก็เลยต้องขายออกไปก็เลยเซ็นแบ็กซ้ายครับอย่างโอเว่นเบคมาจาก liverpool ด้วยค่าตัวแค่ 3.5 ล้านซึ่งตัวนี้เราก็เล็งมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะถ้าใครยังจำกันได้ในคลิปที่แล้วส่วนแบ็กขวาเนี่ยผมยืมเคซุสฟอร์เตียครับดาวรุ่งวัย 19 ปีจาก Academy Madrid มาเป็น backup ไว้และใครที่คิดถึงแมวมองในคลิปนี้นะครับพวกเขายังทำงานอยู่นะครับอ่ะนี่โชว์ตัวหน่อย และเริ่มปีด้วยการชนะอิฟวิด2-1 จากเอเมกาคนดูการขึ้นโหม่งลูกนี้เดียวโหโหดจริงๆ ชนะไบรตันในถ้วย FA ครับ3-1 ก่อนแพ้นอตติงแฮมในถ้วยคาราบาวครับเลกแรกไป0-2 ตามมาด้วยแพ้แอสตันวิลล่าครับ1-2 ในลีก เราก็สามารถกลับไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ3-1 ในถ้วยคาราบาวครับทำให้ผลสกอร์ครับเสมอกันที่3-3 ต้องดวลจุดโทษ และเป็นทีมเราครับที่พลาดท่าตกรอบคาราบาวครับไปอย่างน่าเสียดาย แถมคนที่ยิงไม่เข้าคือเอ็มเพกาด้วยอ่ะไม่เป็นไรนะลูก ไปยิงในแมตช์เอา กลับมาในลีกครับชนะเซาไป2-0 แล้วก็กลับมาเล่นเกมใน champion ลีกครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราต้องเจอกับราชันชุดขาว และแน่นอนครับไม่ไหวจริงๆครับแพ้ไป1-3 เกมนี้คือโดนไล่บี้ทั้งเกมเลยทุกคนแบบบุกไม่ได้เลยโดนไล่ยิงยับก็จะเอาชนะเวสต์บรอมไป4-0 ครับในถ้วย FA เกมนี้เนี่ยโอเว่นเบคโดดเด่นมากครับในเกมนี้ ก็จะเสมอนาโปลีและก็เพียงพอกับการเข้ารอบ champion ลีกได้สำเร็จครับก็จะเอาชนะ 4 เกมในลีกติดต่อกัน ชนะฟอเรสต์และนิวคาสเซิล2-0 แต่ก็มีข่าวร้ายแบบช็อกเลยก็คือเราเสียเฟียมันครับไปจนจบฤดูกาล โอ้โห ตอนนี้คือกำลังปรับตัวได้และฟอร์มกำลังดีมากเลยครับ ก็เลยทำให้แม็กอาร์ตี้ครับและชาชัวเนี่ยต้องขึ้นมาเป็นกำลังหลักในทีม ก่อนจะบุกไปถล่มเบรนท์ฟอร์ดครับ5-2 ชนะคริสตัลพาเลซ2-1 ครับ เกมนี้เนี่ยเจ้าหนูอะตอมยิงได้ด้วย และในเกม champion ลีกเกมแรกครับในการจับฉลากเจอกับไลซิก เราเอาชนะไลซิกไปได้ด้วยสกอร์3-1 และแพ้ไลซิกในเกมที่ 2 ไป 1-2 ครับ แต่มันก็ไม่เพียงพอครับกับไลซิกทำให้เราผ่านเข้ารอบนี้ไปได้ ก่อนจะกลับมาแพ้ในลีกให้กับเวสต์แฮม0-1 และรอบต่อมาครับ เราต้องเจอกับแมนซิตี้โอ้โห champion ลีกเจอแมนซิตี้ทุกคน ผมนี่ถอดใจเลย งานยากเลยครับ เพราะว่าก่อนเราเจอแมนซิตี้นะครับ เราต้องเจอกับเชลซีอีก แต่เกมนี้ครับเรากลับชนะไปได้ครับ แบบหือจับเลย2-1 เกมนี้โดนนำไปก่อนครับ แต่ก็เอาคืนได้สำเร็จ และลูก2เนี่ยโหต่อบอลอย่างสวยงามจริงครับ การเล่นจังหวะนี้ และที่สำคัญนะครับ เราต้องเจอกับแมนซิตี้เนี่ย3เกมติดในสัปดาห์เดียวครับ ก็คือเจอหน้ากันจนเบื่อ เกมแรกในถ้วย champion ลีกครับ เราแพ้ไปด้วยสกอร์1-2 ก็จะไปเสมอในลีกนะครับ1-1 และเอาชนะในเกมที่ 2 ไปได้อย่าง perfect ด้วยสกอร์3-0 เราล้มแมนซิตี้ครับ และส่งแมนซิตี้กลับบ้านในถ้วย UCL ครับทุกคน โอ้โห ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับในถ้วยนี้ แต่เราต้องเสียเอเมกาครับไป2 week ครับจากการบาดเจ็บในเกมที่ลงเล่นด้วย 3 แมตช์ที่ผ่านมาครับเราทุ่มจนหมดตัวเลยครับทำให้เราหมดแรงในเกมลีกครับเสมอ liverpool ไปด้วยสกอร์ 0-0 ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมตั้งรับทั้งเกมเลยครับแบบว่าขอแค่แต้มเดียวก็พอครับ แมตช์นี้เนี่ยนิคลัสเนี่ยโหเซฟอุตลุดเลยครับ และผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในถ้วย FA ครับได้สำเร็จครับจากการชนะฟูลแลมและก็วูฟตอนนี้เนี่ยเรามีลุ้นทั้ง3ถ้วยเลยนะครับ เอ๊ะหรือว่าจะ triple แชมป์นะ แต่ก็แพ้สเปอร์ครับในเกมต่อมาด้วยสกอร์1-3 และในถ้วย champion ลีกครับเราจับฉลากต้องเจอกับอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมน เกมแรกเนี่ยเราสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ โดยเราขึ้นนำก่อนจากโฟโลรุนโชก่อนจะไปโดนคิมมิดครับแทงทะลุช่องลูกนี้โอ้โหให้เดมเบเล่หลุดเข้าไปยิงอย่างสวยงามเลย แต่จังหวะสวนกลับของเราครับ ดูนี่ฮะแม็กอาร์ตี้แทงทีเดียวครับ หลุดเลยครับ ให้แบมฟอร์ดหลุดเข้าไปยิง โอ้โห ลูกนี้คือ killer pass สุดยอดจริงๆ เรียกว่าสวนกลับหายเลยครับลูกนี้โอ้โหชนะปารีสได้ และเกมที่ 2 กับปารีสครับเสมอไป1-1 เราผ่านไปถึงรอบรองได้สำเร็จ และกลับมาเล่นในเกมลีกก่อนนะฮะชนะไบรตันไป 4-1 ซาชัวแฮตทริกด้วยครับเกมนี้แถม SE 1ด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะเลยครับที่สู้เพื่อการอยู่ในทีมจริงๆ2ฤดูกาลแรกเนี่ยที่ซื้อตัวมาเนี่ยเขาแทบไม่โดดเด่นเลยแถมโดนเราปล่อยยืมตัวด้วยแต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยอยากขอออกจากทีมและก็เต็มที่ทุกนัดที่ลงเล่น ถ้าดูตาม stat นะครับเป็นนักเตะที่แบบว่าค่ากลางๆมากแต่บอกเลยครับว่าโหฝีมือเนี่ย underrated มากๆ แต่ก็ไม่ใช่สำหรับถ้วย FA ครับที่เราตกรอบรองและก็แพ้เชลซีไป0-2อดเข้าชิงและก็พลาดไปอีกหนึ่งถ้วย และตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่นอย่างจริงจังแล้วครับเพราะว่ามันเข้มข้นสุดๆเลย เราเอาชนะแมนยูไปได้นะครับด้วยสกอร์3-1 แฟนบอลเนี่ยโหมีความสุขสุดๆเลยครับกับจะชนะเหนือแมนยูก่อนที่รอบรองของ champion ลีกครับเราต้องโคจรกลับมาเจอกับ madrid อีกหนึ่งครั้งนี่คือทีมของเจ้ายุโรปเลยครับถ้วย UCL เนี่ยเป็นถ้วยของเขาเลยซึ่งเป็นแชมป์ถึง15 สมัยนะครับตอนนี้เรากำลังเจองานที่แบบว่าโหโดยเกมนี้เนี่ยผมจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นครับให้ทีมเนี่ยรับลึกส่งบอลสั้นและเล่นช้าลงเพื่อไม่ให้เสียบอลง่ายครับและก็ไม่โดนโต้กลับไว้ด้วยและมันได้ผลครับกับการชนะในเกมแรกไป2-1นี่คือการล้มราชันครับในบ้านของเขาด้วยเป็นผลสกอร์ที่แบบโคตรยิ่งใหญ่เลยครับทุกคนและที่เซอร์ไพรส์ก็คือแซมเพอร์กินครับยิงทั้ง2ประตูในช่วงท้ายเกมเป็น super sub เลยครับเกมนี้แบบเหนือความคาดหมายสุดๆก่อนจะกลับมาชนะเอเวอร์ตัน3-0และเปิดบ้านรอรับ madrid ในเกมที่2เราเล่นแผนเดิมครับรับและรอโต้กลับด้วยเสียงเชียร์และกำลังใจครับทำให้เราสามารถชนะ madrid ไปได้3-2ผ่านเข้าชิงชนะเลิศนี่คือถ้วยที่ลีดยังไม่เคยได้มาก่อนเลยตั้งแต่ก่อตั้งทีมถ้วยแรกในประวัติศาสตร์ที่เรากำลังจะได้มันมา แต่ก่อนอื่นเลยครับ4นัดสุดท้ายของลีกที่แต้มยังไม่ขาดนะครับตอนนี้ทั้งเรา liverpool และแมนซีเรียกว่าถ้าใครเนี่ยแพ้สักแมตช์เดียวนะครับพลาดแชมป์ได้เลย และนี่คือ4นัดสุดท้ายครับเราเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 ครับจากเอเมกานี่เท่ากับว่าเอเมกาเนี่ยยิงทีมใหญ่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้แมนยู liverpool เชลซีและอาร์เซนอลและชนะฟูลแลมด้วยสกอร์3-2 แต่ในเกมสำคัญในเกมสุดท้ายครับผมกลับแพ้ให้บอร์นมัธครับไป1-2ทำให้ต้องไปลุ้นถึงเกมสุดท้าย และตอนนี้เนี่ยเอเมกาเจ็บเล็กน้อยด้วยต้องลุ้นว่าจะหายทันรอบชิง champion ลีกหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่ากังวลเลยทีเดียวครับเราคุมความได้เปรียบกว่าที่ผลต่างประตูดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำมีอย่างเดียวครับก็คือขอแค่ชนะเท่านั้นเพราะว่า liverpool เนี่ยคงยิงไม่ถึง10ลูกหรอกเนาะ และเกมสุดท้ายที่เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มต้นเกมมาครับเราเล่นได้แบบว่าถึงจะบุกโจมตีใส่เลสเตอร์นะครับแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้ฝั่งกองเชียร์เราเนี่ยเงียบสนิทเลยครับเพราะอีกสนามหนึ่งนะครับ แมนซิตี้เนี่ยออกนำอาร์เซนอลไปแล้ว 1-0 ทำให้คะแนนณตอนนี้นะครับแมนซิตี้กลายเป็นจ่าฝูงคะแนนนำเราทันที เราช้าไม่ได้แล้วครับผมจึงปรับแผนให้ทีมเนี่ยบุกอย่างเต็มที่เลย เอามาก่อน1ประตูเพื่อความสบายใจจนนาทีที่ 29 ครับฝั่งขวาครับเอ็นกาเคียแบ็กของเราตัด cut back มาให้เป็นแม็กอาร์ตี้เข้ามาแถบเข้าไปครับเราทำได้นะครับนำไปแล้ว1-0กลับมานำจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับแล้วตามมาติดๆกันครับกับจังหวะนี้ครับลูกฟรีคิกแม็กอาร์ตี้ปั่นด้วยเท้าซ้ายครับบอลชนเสาก็เด้งกลับมาเป็นเอ็นกาเคียยิงเข้าไปโอเคครับค่อยหายใจโล่งขึ้นหน่อยฮะนำถึง2ลูกแล้วและประตูการันตีแชมป์ก็มาถึงครับในนาทีที่ 87 เกลฮาร์ดมาแล้วส่งมาให้เพอร์กินยิงเป็นลูกยิงปิดเกมนะครับและก็ปิดซีซั่นนี้ไปเลยด้วยและก็ดูไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับจบเกมชนะไป3-0 มีแต้มเท่ากับ liverpool ที่ 84 คะแนนแต่ชนะผลต่างของประตูนะฮะลุ้นสุดๆไปเลยครับด้วยการนี้และแมนซิตี้เนี่ยก็จบที่ 3 ครับที่ 82 คะแนนสิ้นสุด 33 ปีแห่งการรอคอยกับการกลับมาเป็นเจ้าแห่ง premier league อีกครั้งครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาฉลองครับทุกคนเพราะว่าภารกิจยังไม่จบกับถ้วยประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกหนึ่งถ้วยที่เราต้องไปชิงกับเอซีมิลานที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวเปิดเกมมาครับเราบุกได้ดุดันเลยครับจากจังหวะนี้ครับเกือบได้ประตูนำออกไปก่อนนะฮะ แต่ ยอนโต้ครับยิงหลุดออกไปอย่างน่าเสียดายเลยครับช็อตนี้และเตะมุมจังหวะนี้ครับ เป็นเอเมกาขึ้นไปโมงโดนเซฟและซ้ำอีกทีหนึ่งชนเสาโอ้โหยังไม่ได้ประตูเรามาดูไฮไลท์นี้ครับเป็นเอซีมิลานบุกมาครับออสโซล่า แตะออกไปทางซ้าย โอ้โหมีพื้นที่ครับแต่เอกาเคลียร์ดักไว้ได้ แต่เอซีมิลานยังได้บอลอยู่ครับ แต่โยนกลับเข้ามาตรงนี้เฮเดลออกมารับครับแล้วก็ มองแล้ว ออกบอลมาให้โวเบอร์ เล่นช้าครับให้เอมบาดูออกซ้ายมาให้เพเดสันแตะกลับมาโวเบอร์ โวเบอร์กลับไป PeerC อีกทีครับโหแล้วมีพื้นที่ได้แล้วกระชากขึ้นมาตัดมาให้โฟโรรุนโช กลับมาโวเบอร์โอ้โหเรียนเชียงอยู่เอฟบาดูแทงลูกนี้ทะลุมาให้ยอนโต้หลุดเข้าไปยิงขึ้นนำเลยครับ1-0แต่เหมือนจะมีการเช็ค VR แล้วกรรมการก็บอกว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับเรายังไม่ได้ประตูครับ จนจังหวะนี้ครับเอกเคียนเล่นกับเอบาดูแมกกาที่ยกมาให้โอ้โหเอเมก้าขึ้นโมคนเดียวโล่งๆครับขึ้นนำแล้วครับแล้วเป็นเอเมก้าอีกแล้ว โอ้โหปีนี้นี่สุดยอดจริงๆครับ ออกนำครับ 1-0 แล้วนำไปไม่กี่นาทีครับเอซีมิลานบุกมาโฟฟาน่าแทงมาโอ้โหโอซาร่ายิงลูกนี้ครับ1-1ครับตีเสมอไวมากแล้วก็ผ่านการบุกกันรับกันอย่างสนุกเลยครับทั้งเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษครับจังหวะนี้ครับโรดอนแทงมาให้เฟลโอ้โหยิงเข้าไปแต่กรรมการบอกว่าล้ำหน้าอีกแล้วจบเกมในเวลาต้องยิงจุดโทษเพื่อหาแชมป์ครับผม ลูกแรกครับเป็นเอซีมิลานยิงเข้าไปครับเสียบเสาอย่างสวยงาม แล้วโวเบอร์วิ่งมาซัดด้วยซ้ายกลางประตูเลยครับ โอ้โหยิงลูกนี้คมจริงๆ คอฟแมนก็ยิงเกือบโดนเซฟได้ครับลูกนี้ทริโอยิงโอ้โหแล้วเป็นนิคลัสครับเซฟไปได้ และกูเจฟยิงลูกนี้โอ้โหยิงกลางประตูเหมือนกันนะโดนเซฟไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วมูซาวิ่งมาลูกนี้ เสียบเสาไปและเลียเฟลครับเจ้าดู17ยิงลูกนี้โอ้โหคมจริงๆและลูกนี้เอซีมิลานยิงโอ้โหแล้วเป็นนิคลัสครับเซฟครับและเป็นเราครับที่ยิงดีกว่าคว้าถ้วย champion ลีกได้สำเร็จและเป็นดับเบิลแชมป์ในปีนี้ นี่คือความสำเร็จที่แบบยิ่งใหญ่มากครับทุกคนกับการชนะ AC มิลานแบบลุ้นมากๆลุ้นสุดตัวเลย สรุปผลงานปีนี้ครับ top scorer เนี่ยเป็นเอเมกายิงไป34ประตูรวมทุกถ้วยใน premier league เนี่ยยิงไปถึง24ประตูจากการลงเล่นแค่28นัดและแน่นอนว่าเป็นดาวซัลโวสูงสุดนะครับตั้งแต่มาเล่นซีซั่นแรกเลยแอสซิสต์สุดๆครับเป็นเอ็นกาเคียที่12แอสซิสต์เซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของปีนี้แน่นอนว่าเป็นของเอเมกาครับนี่คือดีลที่สำคัญอย่างมากกับการได้กองหน้าตัวนี้มาเปลี่ยนทุกอย่างให้ทีมเราเลยครับให้มันทรงพลังขึ้นจะเห็นว่าฟูลแบ็กของเราเนี่ยมีแอสซิสต์กันอย่างถล่มทลายเขาจบสกอร์ได้ดุดันมากครับทั้งเท้าและก็หัวและนี่คือการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งของ leeds united 3ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมโคตรอินไปกับทีมเลยนักเตะและสตาฟเนี่ยทุกคนทำงานกันอย่างหนักมาตลอด3ฤดูกาลผมเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวหาจุดอ่อนและจุดแข็งไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าจะพาลีดเนี่ยกลับมาได้ไวกว่าที่คิด และหลังจากที่เราฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงแห่เที่ยวไปรอบๆเมืองได้กอดกับเหล่านักเตะและสตาฟเช้าวันนี้มันก็มาถึงเวลาแล้วครับ ผมเดินไปยังบอร์ดบริหารยื่นใบลาออกแน่นอนว่าผมโดนติเรื่องที่ลาออกกระทันหันแต่นี่ก็คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับภารกิจของผมจบแล้ว แล้วมาดูกันครับว่าทีมไหนคือทีมต่อไปที่ผมจะพาพวกเขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และก็เช่นเดิมครับ ถ้าอยากสนับสนุนค่ากาแฟเนี่ยสามารถ tip me ได้นะครับใน description ข้างล่างนี้ ผมจะขึ้นขอบคุณใน end credit ของตัววิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณทุก sub ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มากนะครับ เจอกันในทีมต่อไปครับ